ลงร่องน้ำเลยนะครับดูครับดูรอย ต้องหาวิธีเอาออกแล้วครับดูครับดูข้าวเละหมดเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เข้าเกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ครับปกติจะ เข้าเกียร์เดินหน้าไปตัดตรงนี้นะครับ นี่ แปลงนี้เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ โอ้มาดูครับ กลายเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ ลงร่องน้ำเลยนะครับดูครับดูรอย ต้องหาวิธีเอาออกแล้วครับดูครับดูข้าวเละหมดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวหาวิธีเอาออกนะครับ ตัดมาได้หลายแปลงแล้วนะครับ พอดีตัดมาตรงนี้ครับ แล้วก็จะกลับไปตัดตรงโน้นนะครับ ตั้งลำได้เต็มที่แล้วนะครับ ลืมเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าครับท่านผู้ชม ปล่อยคลัตช์นะครับ กระตุกลงร่องนี้เลยนะครับนี่ครับดูรอยกระตุกครับ นี่กระตุกลงร่องนี้เลยครับ จับคลัตช์เดินหน้าก็ไม่ขึ้นแล้วครับนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไป ช่วยกันเอาออกก่อนนะครับ เอาร่มออกก่อนครับ โอ้ นี่แหละครับการทำงานพลาดได้ครับ ดีที่ไม่คว่ำนะครับ เข้าเกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยนครับท่านผู้ชม เปลี่ยนยังไงดูครับโอ้ งานนี้ ธรรมดาแล้วครับการทำงานก็มีอุปสรรคบ้างครับ นะครับเดี๋ยวไปดู ว่าเราจะเอาออกยังไงนะครับ นะครับจะเข้าเกียร์ถอยก่อนนะครับ เข้าเกียร์ถอยครับ อ้าวได้แล้วครับได้แล้วครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เหนื่อยครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะเข้าเกียร์เดินหน้าครับค่อยๆเดินหน้าก่อนนะครับ ประตูเดินหน้าก่อนครับ เอา ขยับทีละนิดทีละนิดนะครับเอา เอา ไปหลังอีกนิดนะครับ เอา โอ้ดูข้าวครับ เจ้าของนา <laughs> เละหมดนะครับทำงานย่อมมีอุปสรรคครับท่านผู้ชม ถ้าไม่อยากมีอุปสรรคก็ไม่ได้ทำงานนะครับเอาเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ เอาครับเอา เอาครับเอาไปนะครับโอ้โห เอาผ่านฉลุยครับผ่านฉลุย นะครับเอาข้าวออกจากล้อก่อนนะครับนี่ ครับ นี่ เอาเกียร์ผิดไม่เปลี่ยนครับเอา ทำงานต่อครับโอ้โหครับ ครับเอาข้าวออกจากล้อก่อนครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โหครับตัดได้มาหลายแปลงแล้วนะครับ มาพลาดลงร่องน้ำแบบนี้นะครับ นะครับไปดูครับ ตัดเสร็จนี้นะครับท่านผู้ชม รถตัดข้าวแบบวางรายครับ เอาร่มมาเอาร่มมา ลืมกลางร่มครับ เอาครับ กางร่มซะหน่อยครับเอาเข้าเกียร์เดินหน้าครับ ตัวเอฟ ไปครับ เมื่อกี้นะครับ ว่าจะเข้าเกียร์เดินหน้านะครับแต่ลืม ถอยหลังครับ โดดลงคลองเลยนะครับนี่ครับคลองน้ำเล็กๆนะครับเอาเข้าเกียร์เดินหน้าครับไม่พลาดครับวันนี้ครับ เอาไปครับเอา ครับรถตัดข้าวแบบวางราย ของผมใช้ของสยามคูโบต้า AR120S นะครับ เอา ถอยครับถอย เอาเดินหน้าครับนี่ครับ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเกียร์นะครับ ถอยหลังแล้วว่าจะเดินหน้า แต่ดันลืมเปลี่ยนเกียร์ครับ ปล่อยคลัตช์นี่นะครับ กระตุก โอ้โหครับถอยลง ลำเหมืองเล็กๆนะครับ นะครับ นี่เราจะถอยนะครับ ว่าเราหาทางออกตรงโน้นนะครับ ไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ ฝนก็เหมือนจะตกครับเอ้า ทำงานแข่งเวลาครับ นี่แหละครับอย่าลืมเข้าเกียร์หน้าครับเอาเดินหน้าไป เอาครับเหลืออีกรอบเดียวครับ เอาถอยหลังครับถอยหลัง อีกรอบเดียวเดี๋ยวเราก็จะออกทางโน้นนะครับ ไปอีกแปลงหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าว นาวานข้าวกข6สูงนะครับ รถตัดข้าวของเราไม่มีปัญหาครับ ตัดได้สบายๆครับ เดินหน้าครับ เอาเรียบร้อยครับแปลงนี้ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตัด แปลงข้างล่างโน่นนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งนะครับ นี่ครับ เกียร์ถอยหลังเกียร์ว่างเกียร์เดินหน้านะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ